กศน.ตำบลเว่อ ตั้งอยู่ หมู่ที่ สิบ บ้านคำเจริญ ตำบลเว่อ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ มีบุคลากรจำนวน สาม คน ภายใต้การบริหารของ นางสุริรัตน์ สิงห์จินดา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอยางตลาด ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด บุคลากรประกอบไปด้วย หนึ่ง นายสว่าง แก้วไตรรัตน์ ครูอาสาสมัครนอกโรงเรียน สอง นางดรุณี ชนะบุญ หัวหน้ากศน.ตำบลเว่อ สาม นางสาวรัญญาภรณ์ บริบูรณ์ ครู กศน.ตำบล กศน.ตำบลเว่อ ขอนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงาน ตามเกณฑ์ประเมินผลสัมฤทธิ์ของงาน รอบการประเมินครั้งที่ สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ดี มิส มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานในพื้นที่ พร้อมทั้งรวบรวมข้อมูลบริบท สภาพปัญหา ความต้องการ เพื่อการบริหารจัดการ ดี มิส ครบทั้ง สิบสอง รายการ ตามที่สำนักงาน สกร.กำหนด มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น นำไปสู่การปฏิบัติ มีการประเมินผล สรุปและรายงานผล และจัดทำในระบบ ดี มิส ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงาน สกร.กำหนด มีการจัดทำแผนการเรียนรู้แบบบูรณาการ บันทึกการเรียนรู้ จัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม รับผิดชอบนักศึกษาในภาคการเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกหก จำนวน หนึ่งร้อย คน ร้อยละของผู้สอบปลายภาค อ้างอิงจากภาคการเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้มีสิทธิสอบจำนวน ห้าสิบ คน เข้าสอบจำนวน สี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสามห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ในภาคการเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก มีผู้มีสิทธิสอบจำนวน ห้า คน เข้าสอบจำนวน ห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น การเยี่ยมบ้าน การเรียนรู้แบบพบกลุ่ม มีการทำประเมินคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน และมีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อาทิเช่น โครงการการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยสำหรับนักศึกษากศน โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิงสำหรับนักศึกษากศน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมสำหรับนักศึกษากศน โครงการเสริมสร้างทักษะการทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบัน ย้อนหลังไป สี่ ภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสามสาม ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาค รายวิชาบังคับ อ้างอิงในภาคการเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสามแปด ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับ ทุกระดับ เฉพาะภาคเรียน ในรอบการประเมินมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง หลักสูตร วิชาช่างปูน หนึ่ง กลุ่ม จำนวน สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง การทำขนมแซนด์วิช สี่ กลุ่ม จำนวน ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การทำน้ำยาล้างจาน หนึ่ง กลุ่ม จำนวน หก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การทำน้ำยาซักผ้า เก้า กลุ่ม จำนวน ห้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การทำขนมฟักทองสังขยา หนึ่ง กลุ่ม จำนวน หก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การทำขนมชั้น หนึ่ง กลุ่ม จำนวน หก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุสูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพของผู้สูงอายุ จำนวน หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ ห หนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการรณรงค์และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน จำนวน หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้ โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล จำนวน หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตรในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ผู้จบหลักสูตรเพื่อพัฒนาอาชีพนำความรู้ไปใช้ต่อยอดอาชีพเดิมเพื่อสร้างรายได้และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต นำความรู้ที่ได้ไปใช้เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อให้เกิดความสุขและความปลอดภัยในสังคม ผู้จบการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีความเข้มแข็ง มีความเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น ผู้จบการศึกษาการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำความรู้ที่ได้ไปใช้ต่อยอดในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อ เพื่อให้คนในชุมชนมีนิสัยรักการอ่าน และนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ในพื้นที่ตำบลเว่อ มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน หก แห่ง ดำเนินการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมจัดกิจกรรม เพื่อกระตุ้นให้ชุมชนเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องจากวันสำคัญของชาติไทย วันอานันทมหิดล และมีการเข้าร่วมโครงการประชุมประชาคมท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน จัดกิจกรรมไวท์โซน สถานศึกษา กศน.ปลอดสารเสพติด และเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ หนึ่งครู หนึ่งนวัตกรรม หนึ่งวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice นวัตกรรมเรื่องการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบห้องเรียนกลับด้าน Flip Classroom ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ โดยใช้รูปแบบ Smart Model ผู้จัดทำมีแผนและการดำเนินงานอย่างชัดเจน นำแผนการดำเนินงานไปสู่การปฏิบัติ และสรุปผลออกมาเป็นรูปเล่มเอกสารโดยสมบูรณ์ได้ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบการจัดทำการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิง ร่วมเป็นวิทยากรพิเศษ โครงการช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมจังหวัด เข้าร่วมประชุมประชาคมท้องถิ่นในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาระบบคลังข้อสอบ กศน.ตำบลเว่อ ขอจบการนำเสนอการสรุปผลการประเมินผลสัมฤทธิ์รอบการประเมินครั้งที่สอง ขอบคุณค่ะ